สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักจ๋าวันนี้สาวดำพารวยนะคะ ก็เดินทางมาถึง อำเภอแวงน้อยแล้วนะคะ ก็ไปสมบุกสมบัน4 วันเต็มๆเลยนะคะไปสมบุกสมบัน4 วันเต็มๆเลยค่ะ จากสุรินทร์บุรีรัมย์ นะคะ สกลนคร อุดร นะคะเมื่อกลับมาเนี่ยเพิ่งมาถึงอำเภอแวงน้อยเมื่อเช้านี้มา เมื่อคืนนี้นอนอยู่ที่ปั๊ม ขอบคุณมากที่แฟนคลับเป็นห่วงบอกว่าพี่สาวดำต้องลดกระจกด้วยนะลดจากขอบคุณมากพี่ลดทั้ง4 ประตูเลยแหละเพราะว่า ก็ดูข่าวอยู่นะคะ ต้องให้มีโอกาสหายใจเนาะพี่สาวดำก็ขอบคุณมากที่แฟนคลับเป็นห่วง วันนี้วันที่ 13 นะคะ 13 มิถุนายน พ.ศ. 2563 จ้า ซึ่งร้านเจี๊ยบผลไม้นะคะ ก็เป็นร้านที่ให้ ตัวเลขแม่นมากเลยทีเดียวนะคะ ไม่เคยขาดทุนนะคะเขาซื้อแบบมีหลักการนะคะเขาจะให้ เขาจะซื้อเลขแค่3 ตัวนะคะ แล้วก็จะซื้อ2 ตัว แล้วเขาก็จะวิ่งทั้ง3 ตัว และไม่เคยขาดทุนด้วยนะคะ นี่นะคะคือร้านเจี๊ยบ ร้านน้องเจี๊ยบนะคะ วันนี้สาวดำก็จะมาติดตาม อีกเหมือนเช่นเคยงวดที่แล้วก็ให้941 942นะคะเอามาสาวดำมาถามแล้วเขาก็ได้วิ่ง4วิ่ง2นะคะ สุดยอดเลยนะคะ ร้านผลไม้ร้านเจี๊ยบ นะคะ ร้านผลไม้ร้าน น้องเจี๊ยบที่อยู่อำเภอแวงน้อยนะคะ สาวดำก็มาเอาประจำแล้วเขาก็ถูกทุกงวดนะคะ ดูว่างวดนี้เขาจะได้เลขอะไรนะคะ สาวดำก็ เมื่อเช้านี้นะคะ ผ่านมาก็แวะใส่บาตร ที่อำเภอเมืองพลนะคะ ตอนนี้ก็จะมา เข้าบ้านนะคะแล้วก็จะออกไปอีก มาเข้าบ้านเพื่อที่จะซื้อผลไม้ ไปจัดไหว้ นะคะ ไปไหว้พระไปไหว้จัดใส่โต๊ะหมู่บูชานะคะ แล้วก็ไหว้ ศาลพระภูมิ แล้วก็ไหว้ศาล ตายาย แล้วก็จะไปไหว้ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ด้วยนะคะ จากนั้นก็จะเข้ามาที่อำเภอเมืองพลก็จะมาปล่อยปลา เพราะว่าวันนี้วันพระใหญ่นะคะ หรืออาจสาวดำอาจจะไปปล่อยก่อนถึงจะเข้าบ้านก็ได้นะคะ เดี๋ยวต้องเข้าไปในตลาดสดก่อนว่าเขามีปลาอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะไปถามแม่ค้าคนสวยเลยนะคะ ว่าเขาได้เลขอะไรนะคะ ผลไม้นะคะ ผลไม้สดๆนะคะ ผลไม้หน้าตาผลไม้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะคะ ผลไม้สดๆนะคะ สวัสดีจ้าลูกเป็นไงบ้าง สวัสดีค่ะแม่ค้าวันนี้เป็นยังไงคะ
จ้า แม่ค้าอยู่รอดปลอดภัย
แม่ค้าอยู่รอดปลอดภัยนะลูก
จ้า
โอ้ ขายดีไหมลูกเนี่ย ขายดีไหมตอนนี้
ขายดีค่ะขายดี
ไอ้นี่กิโลเท่าไหร่คะไอ้ผลไอ้ส้ม โล 50 บาท
ต้ม โล50 บาท
อ๋อเอาให้คุณแม่4 กิโลนะ คุณแม่จะมาถามวันนี้เป็นงวดนี้ได้ตัวไหนลูก
วิ่ง4 กับ 5เหรอใช่ไหม
เอาไอ้ ลูกก็พูดดังๆนะคะแฟนคลับรอฟังอยู่ว่าเขารอฟังเสียงลูกอยู่ว่าลูกจะได้ตัวไหนงวดนี้
เธอวิ่ง4 กับ 5ค่ะ
อะไรนะ
วิ่ง4 กับ 5ค่ะ
วิ่ง4 กับ 5อ๋อบนหรือล่างคะ ทั้งบนทั้งล่างหรือไง
น่าจะประมาณนั้นนะคะบนล่างเลย
อ๋อแล้ว2 ตัวได้อะไรคะ
6 4 6 5
อ๋อ6 4 6 5เหรอ แล้ววิ่งอ่ะวิ่ง4 กับ 5เหรอ
จ้า วิ่ง4 กับ 5
ได้ทุกงวดนะ <laughs> งวดที่แล้วก็941 942ใช่ไหมคะ วันนี้แม่ค้าพูดค่อยจังเลยนะคะพูดดังๆหน่อยสิคะ
พูดดังเต็มที่แล้วค่ะเนี่ย
เนี่ยเต็มที่แล้วใช่ไหม
ใช่
ร้านเจี๊ยบผลไม้นะคะแฟนคลับจ๋านะคะอย่าลืมนะคะอยู่ที่อำเภอแวงน้อย นะคะ เป็นร้านใหญ่แล้วผลไม้สะอาดสะอาดแล้วก็สดๆเลยนะคะ ผลไม้สดๆเลยค่ะ ก็แฟนคลับผ่านไปผ่านมาก็เชิญแวะนะคะร้านน้องเจี๊ยบผลไม้นะคะ งวดนี้นะคะน้องเจี๊ยบได้ อะไรก็654เหรอ
จ้า
654นะคะวิ่ง 5วิ่ง4บนล่าง ก็ได้654นะคะร้านน้องเจี๊ยบผลไม้นะคะ ค่ะ ส้มเอาส้ม4 กิโลนะคะ เนี่ยสาวดำก็จะซื้อส้มไปไหว้พระที่บ้านนะคะเท่าไหร่คะ
200เนี่ย
200นะลูกนะอ่ะ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ค่ะ200นะคะ สาวดำก็จะเข้าบ้านนะคะทีเนี้ย ไปไหว้จัดไปจัดดอกไม้จัดไหว้พระที่บ้านก่อนนะคะ โอเคลูกโชคดีนะลูกนะ
จ้าไป
จ้าจ้าโอเคค่ะ นะคะ แฟนคลับก็ได้ยินแล้วนะคะ โอ้โห น้องเจี๊ยบเขาได้ อะไร645 น้องเจี๊ยบได้645นะคะท่านผู้ชม น้องเจี๊ยบได้645นะคะ ได้645วิ่ง4วิ่ง5ล่างบนชัดเจนเลยนะคะสำหรับร้านน้องเจี๊ยบผลไม้ นะคะซึ่งแฟนคลับที่ติดตามนะคะร้านนี้ไม่เคยพลาดเลยนะคะ แล้วก็อะไรก็บอก4อะไรก็บอก4546นะคะ ก็บอก4546นะคะ แล้วก็ วิ่งบนวิ่งล่าง4กับ5แล้วก็บอกว่า4ให้วิ่งให้ซื้อ4546 4546นะคะงวดนี้ทำไมเรียกพี่น้องเลยเนาะเรียกเรียงพี่น้องเลยไม่แน่นะคะท่านผู้ชมเมื่อกี้เนี่ยมันออก5 6 7งวดนี้มันอาจจะออก4 5 6อะไรงี้หรือเปล่า <laughs> นะคะของน้องเจี๊ยบก็บอกมาแล้วนะคะแฟนคลับจ๋า สาวดำก็จะไปที่ ตลาดนะคะไปซื้อดอกไม้10 กรัมนะคะเพื่อที่จะไป จัดไหว้ พระ โต๊ะหมู่บูชาพระของสาวดำก็ชุดใหญ่นะคะแล้วก็ไปไหว้ศาลตายายนะคะ แล้วก็ไปไหว้ ศาลพระภูมินะคะ ศาลพระภูมิเจ้าที่นะคะ มาแล้วนะคะ สาวดำก็จะไปซื้อ ดอกไม้นะคะ ซื้อดอกไม้อันนี้ตลาดก็อันนั้นอยู่ ตลาดก็นั่นแล้วนะคะแต่ว่าเป็นอะไรก็จะคนขายดอกไม้ก็ยังอยู่นะคะ สาวดำก็จะไปซื้อ ดอกไม้10 กรัมซึ่งสาวดำก็จะไหว้10 กรัมก็จะเปลี่ยน ชุดใหญ่นะคะทุกๆวันพระนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพระใส่บาตรแล้วก็เหลือ ซื้อดอกไม้ เพื่อที่จะไปจัด ที่โต๊ะหมู่บูชาหิ้งพระที่บ้านนะคะ แล้วจากนั้นก็จะไปปล่อยปลานะคะซึ่งสาวดำก็ทำ มาเป็น กิจวัตรประจำ นะคะ นี่ค่ะ
จ้า
<laughs> ก็ดอกไม้10 กรัมนะคะ
จ้า
ตอนนี้ทำอยากให้มันเนี่ยพอดีไอ้นี่ตัดออกแค่นี้
จ้า
พอดีที่เราไปใส่ไอ้นั้นนะ
จ้า
เอาสวยๆนะคะ
จ้า เดี๋ยวงาม
อ๋อ แล้วยังแสดงว่ายังไม่ได้เอาออกตั้งเลยนะ
จ้า
นี่เราทำเองไหมเนี่ย
ทำเองค่ะ
อย่างเงี้ยสวย
จ้า
10 กรัมมาสวยๆนะคะ
จ้ะ
เนี่ยถ้าเราทำ ต่ำๆมันจะพอดีใส่แจกันน่ะเมื่อก่อนมาทำสูงมากแล้วต้องไปตัดอีกแล้ว
ไปตัดออกอีกแล้วสิ
อ๋อแม่ค้ายังอยู่นะคะ <laughs> แม่ค้ายังอยู่ค่ะ นี่กิโลเท่าไหร่ล่ะลูก
75ค่ะ
65อ๋อ 75เหมือนเดิมเนาะ
75
เอามาลูก มากิโลนึงค่ะ สาวดำก็ จะต้องเอาปลาไปปล่อยเป็นประจำทุกวันพระนะคะแฟนคลับจ๋า ค่ะเอาเลยค่ะ ก็สาวดำก็จะเอาปลาไปปล่อยนะคะวันนี้ก็เอากิโลนึงนะคะ โอ้จับแม่นจังเลย <laughs> โอ้ยแม่ค้านี่นะเขาแบบว่าเขาจะคำนวณพอดีเลยค่ะแฟนคลับจ๋าได้ ปลาที่ไอ้น็อกแล้วไม่มีใช่ไหม
มีสองตัว
อ๋อ โอ้ ตัวเท่าไหร่แล้ว
65
อ๋อ โอ้ทำไมมันแมงวันเยอะนะลูกเนาะ
ใช่เลย
อ๋อ
ยังไม่พอค่ะ
<laughs> เออใช่เดี๋ยวนึกว่าแบงค์ร้อย อุ้ยแม่จ๋าโอ้โห
ขอบคุณค่ะ
ตอนเท่าไหร่นะลูก 900 925นะคะ
925
ได้แล้วแฟนคลับจ๋า ได้แล้วนะคะต้องรีบเอาปลาไปปล่อยก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ
ทำหุ่นดีเนาะ
คะ
โอ้ดีเลย ที่เป็นผลบุญดี
อ๋อทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ
จังซี่แล้ว ป้าดจ้า
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณค่ะ
ให้เราหยิบอะไรนั่น
โชคดีเด้อ ดีเนาะ
แฟนคลับที่รักคะตอนนี้สาวดำก็ได้ปลาดุกที่จะเอาไปปล่อยนะคะแล้วก็ได้มาลัยที่จะไปจัดไหว้พระจัดโต๊ะหมู่บูชา
ค่ะขอบคุณค่ะเออ
นะคะแล้วก็ เดี๋ยวอยากจะได้ไหว้แต่ว่าไม่มีเดี๋ยวต้องไปซื้อนั่นมาก่อน
จ้าแจกจ้าเอาขวดก็ได้จ้ะ
ไปซื้อที่มัด แม่ จะมานั่นแม่จะนางรถ นะคะ ไปกันค่ะท่านผู้ชมแฟนคลับจ๋า เราไปปล่อยปลากันนะคะ ปล่อยปลาซึ่งสาวดำก็น่าจะ เอาไว้ นี่นะคะกลัวว่า ปลาเขาจะร้อนหรือเปล่า นะคะ มีดอกไม้ บ้างนะคะ นี่สาวดำก็จะเอา น้องปลาดุกเขาไว้ตรงนี่ก่อนเนาะกลัวเขาร้อนเอาไว้ข้างนอก ไปลูกไป ไปลูกไป